เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Four Self เพื่อพัฒนาตนเอง ปัจจุบันเนี่ยมีหลักในการบริหารงานบุคคลในการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย อันหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาเรียกว่า Four Self คือการรู้จักตัวเองในสี่ด้าน ถือเป็นการทบทวนย่อๆหนึ่งท่านเรียกว่าเป็น Self awareness คือการรู้เป้าหมายตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร เช่นอยากจะเรียนจบชั้นไหน อยากจะทำงานประสบความสำเร็จแค่ไหนเป็นต้นในด้านไหนเนี่ย รู้เป้าหมายความต้องการตัวเองนั่นเอง สอง self discipline คือรู้ว่าตัวเองมีวินัยตัวเองแค่ไหน อันที่สามคือ self improvement ได้แก่การรู้จักพัฒนาตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้า มีความรู้เพิ่มขึ้นตลอด อันที่สี่คือ self evaluation ได้แก่การรู้จักประเมินว่าเอ๊ะแล้วตัวเองเนี่ยตอนนี้พัฒนาไปได้แค่ไหนอย่างไร เป็นระยะระยะตลอด นี่เรียกว่า four self เพื่อการพัฒนาตัวเองนี่กล่าวโดยย่อนะ ถามว่าแล้วในพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวในเรื่องเกี่ยวกับการรู้จักตัวเองนี้ไว้ยังไงบ้าง พระองค์กล่าวไว้หกข้อนะ อันที่หนึ่งคือศรัทธา สอง ศีล สาม สุตะ สี่ จาคะ ห้า ปัญญา แล้วก็หก ปฏิภาณ เรามาดูกันว่าเหมือนหรือต่างจาก four self อย่างไร อันแรกเนี่ยศรัทธาคือ ถ้าเกิดมองในแง่ทางธรรมศรัทธาคือว่ามีความเชื่ออย่างมีเหตุมีผล แต่ถ้าเกิดมองในแง่การบริหารตัวเองเนี่ยศรัทธาตัวนี้ก็คือว่ารู้ว่าตัวเองมีความมุ่งมั่น อยากจะเป็นอะไร ค่อนข้างจะคล้าย self awareness เหมือนกันนะ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยตัวเองชอบงานอะไร เขาอาจจะทำงานเป็นวิศวกรจนอายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วนะ ถ้าไปถามว่าจริงๆเนี่ยในชีวิตคุณอยากจะเป็นอะไร แล้วรู้สึกว่าจริงๆตัวเองถนัดงานอะไรมากที่สุดเนี่ย เชื่อไหมเอ่ยว่าคนจำนวนมากตอบไม่ได้ อ้าวแล้วทำไมมาเป็นวิศวกรล่ะ เขาบอกตอนอยู่มัธยมต้น เขาบอกเลือกเรียนสายวิทย์แล้วจะหางานง่าย ก็เลยเรียนสายวิทย์ พอเอนทรานก็เลือกหลายคณะ แล้วเผอิญติดวิศวะ ก็เลยเรียนวิศวะ พอจบปีหนึ่งเกรดมาได้แค่นี้ก็เลยเป็นวิศวะโยธา ถ้าเกรดสูงขึ้นอาจจะเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วพอเรียนจบก็ไปสมัครงานเกี่ยวเรื่องการก่อสร้างพอจบโยธามา แล้วมาทำงานที่บริษัท อสังหาริมทรัพย์เกี่ยวเรื่องการก่อสร้าง ทำเรื่อยๆสิบยี่สิบปีปุ๊บเนี่ย งานการก็เจริญก้าวหน้ามากขึ้น เงินเดือนก็ขึ้นตำแหน่งก็ขึ้น ก็รู้สึกว่ามั่นคงดีไม่อยากเปลี่ยนละ ก็ทำต่อเนื่องไป สรุปคือแต่ละตอนมันเผอิญเผอิญทั้งนั้นเลยเนี่ย ถ้าเผอิญคะแนนดีกว่านี้ก็อาจจะไปเป็นหมอก็ได้ อาจจะไปเป็นทนายก็ได้ แต่ว่ามันได้วิศวะพอดีก็เลยเป็นวิศวะ เกรดพอดีแค่นี้ก็เลยเป็นวิศวะโยธา เราจะเห็นแต่ละอย่างมันอยู่ที่จังหวะจังหวะงั้นพอถึงสี่สิบกว่าก็ยังไม่รู้ตัวเองถนัดอะไร เขาบอกว่าเออยังไงก่อนเกษียณน่าจะรู้นะ ถ้าเกษียณยังไม่รู้เนี่ย ก่อนตายก็น่าจะรู้ หรือว่าถ้าเกิดตายแล้วยังไม่รู้เนี่ยอ้าวชาติหน้าคงจะรู้ว่าเราถนัดอะไรจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นอะไร ถามว่าถ้าเกิดเราได้ทำงานที่เราเองถนัดแล้วเรารักเนี่ยจะดีไหม แน่นอน เราจะใช้ความสามารถเราเองได้เต็มที่ที่สุดแล้วทำอย่างมีความสุขด้วย เพราะเราชอบนะ ทำงานแบบไม่ต้องฝืนใจทำเลยทำด้วยความสุขแล้วใช้ศักยภาพตัวเองเต็มที่แต่ปัญหาคือไม่รู้ ถ้ารู้สิมันจะพรวดไปเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยถ้าเราฟังแค่ว่าศรัทธาเฉยๆมันรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องพระพระยังไงก็ไม่รู้ แต่พอมองจริงๆเราจะพบว่าโอ้มีความสำคัญมากเลย แล้วเราจะต่อไปด้วย เรา หลายๆคนคงจะเคยรู้จักชื่อบิลเกตและอาจจะรู้ประวัติเขาว่าบิลเกตที่ได้รับยกย่องมาเป็นคนรวยที่สุดในโลกต่อเนื่องมาเป็นสิบปีนะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียนหนังสือไม่จบปริญญานะ คือเรียนวิศวะนี่แหละอยู่ที่ฮาร์วาร์ดยังไม่จบปริญญาตรีแล้วเขาลาออกจากงานมา มาตั้งบริษัทคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เนี่ยอยู่ในโรงรถของพ่อทำกับเพื่อนอยู่สองสามคนเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่านประวัติเขาผ่านๆก็รู้สึกว่าอ๋อก็เป็นอย่างนี้นะก็ผ่านไปเออบอกแปลกดีแต่เราเคยคิดไหมว่าทำไมบิลเกตกล้าลาออกจากมหาวิทยาลัย ถามว่าเป็นเราเรากล้าไหม ลาออกมาแล้ววุฒิที่มีก็คือม.ปลาย แล้วไปทำงานบริษัทไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะตั้งบริษัทอยู่ในโรงรถเนี่ยมีหลักประกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเจ๊งขึ้นมาทำไงอ่ะวุฒิเหลือแค่ม.ปลายแล้วจะไปทำอะไร ไปสมัครงานก็มีวุฒิม.ปลายจะไปเป็นคนขับรถเหรอเป็นยามเหรอ มันเสี่ยง คนทั่วไปคงจะคิดว่าเออถึงแม้อยากจะทำงานด้านซอฟต์แวร์ก็ กั้นใจเรียนสักปีสองปีก็แล้วกันเดี๋ยวก็จบแล้วน่ะยังไงมีปริญญาวิศวะโดยเฉพาะจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกฮาร์วาร์ดเนี่ยนะ หลักประกันชีวิตมั่นคงแล้วค่อยไปทำบริษัทเกิดเจ๊งขึ้นมาก็ยังไปสมัครงานที่อื่นได้ คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ แต่ทำไมบิลเกตไม่คิดอย่างนั้นแล้วเขากล้าลาออกมาทำแล้วก็สำเร็จด้วย คำตอบคือ เป็นเพราะบิลเกตรู้ เป้าหมายชีวิตตัวเอง มีศรัทธาว่าตัวเองต้องการเป็นเจ้าของ บริษัทซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนแปลงโลก เขาไม่ได้คิดจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดในโลกนะแต่คิดว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์มีโปรแกรมเมอร์ทำงานอยู่ในนั้นเต็มเลย แล้วเชื่อว่าโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์นี่แหละจะเปลี่ยนโลก ดังนั้นบิลเกตกล้าลาออกคนทั่วไปไม่กล้าเพราะยังรู้จักตัวเองดีไม่พอ นี่คือความแตกต่างถ้าเราหยุดคิดปั๊บเนี่ยเราจะเข้าใจอ๋อศรัทธาการรู้จักว่าตัวเองอยากจะทำอะไรจริงๆเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการกำหนดอนาคตตัวเองขนาดนี้เลยนะ อันที่สองเนี่ยเรื่องของศีล คนบอกโอ้โหศีลก็คงศีลห้าศีลแปดมั้ง แล้วจะเกี่ยวบริหารยังไงเราต้องจับ concept ของศีลให้ได้ ว่าในแง่บริหารงานบุคคลศีลเนี่ยก็คือเรื่องของวินัยในตัวเองนั่นเอง ถ้าเกิดเรามีศรัทธารู้ว่าเราอยากเป็นอะไรแต่วินัยเรามีไม่พออ่ะ ศรัทธาตัวนี้ก็เป็นศรัทธาลอยๆอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทโปรแกรมเมอร์ใหญ่ที่สุดแต่ว่านั่งฝันนอนฝันแต่ไม่ยอมทำเนี่ยขี้เกียจมันจะสำเร็จไหมก็ไม่สำเร็จ เห็นต้องเช็คตัวเองก่อนว่าเออวินัยตัวเองเรามีพอนะทั้งวินัยเรื่องเวลา การควบคุมตัวเองอะไรควรทำไม่ควรทำไม่เตะเตะเตะเหลวไหลแต่สามารถควบคุมตัวเองได้ อะไรควรทำอะไรดีเราทำสิ่งนั้น ถ้ารู้จักตัวเองในเรื่องของวินัยขึ้นมาอย่างนี้เรื่องศีลอย่างนี้เนี่ยนะความมั่นใจจะเพิ่มพูนขึ้น อันที่สามคือสุตะ สุตะแปลว่าการฟังเพราะสมัยพุทธกาลความรู้ได้มาจากการฟังเป็นหลักถ้าปัจจุบันคือทั้งการอ่านด้วยทุกรูปแบบนะทั้งอ่านทั้งฟังคือความรู้นั่นเองอ่ะ คือต้องเช็คตัวเองว่าเรามีความรู้แค่ไหนจะเพิ่มพูนความรู้ได้อย่างไร ถ้ารู้จักตรงนี้ดีแล้วล่ะก็เออมันจะประเมินตัวเองได้ออกไง เราอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทโปรแกรมเมอร์เจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ที่สุดวินัยตัวเองเรามีพอความรู้ตัวเองมีพอพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วก็เกิดความมั่นใจเลย มีความมั่นใจเออได้ งั้นเราเห็นว่าใน Four Self เนี่ยนะข้อสองเรื่อง Self Discipline มันก็คือเรื่องของศีลนั่นเองอะเรื่องวินัย แล้วก็ Self Improvement เนี่ยการพัฒนาตัวเองก็คือเรื่องสุตตะนี่แหละเรื่องความรู้ แต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าละเอียดกว่าครอบคลุมกว้างขวางกว่า คือข้อที่สี่ท่านมีจาคะด้วยนะ ว่าความเสียสละของเราเองมีแค่ไหน บางคนบอกเอ๊ะเสียสละมันจะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองยังไงเกี่ยว เราจะทำงานไม่ได้คิดแต่ตัวเองอย่างเดียวท่านต้องมองว่าความเสียสละทั้งสละสิ่งของมีน้ำใจให้กับคนอื่นหรือการสละอารมณ์เนี่ย เรามีแค่ไหน เช็คแล้วคนไหนจาคะมีน้อยนะ อย่าไปทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะจะเป็นเจ้าของบริษัทบริหารคนเยอะๆไปไม่รอด เพราะต้องดูแลคนเยอะเนี่ยจะเจอเรื่องไม่ถูกใจเราเองแน่นอน ถามว่าเราเองเคยขัดใจตัวเองไหม แหมเราไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยเนี่ย คิดว่าทุกคนเคยเจอทั้งนั้น ตัวเราเองแท้ๆมือก็ของเราเท้าของเราเรายังเคยขัดใจตัวเองเลย ถ้าไปอยู่กับคนหมู่ใหญ่ยังไงต้องเจอเรื่องขัดใจแน่นอน ยิ่งเกี่ยวข้องกับคนมากเท่าไหร่เรื่องขัดใจยิ่งเยอะ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักสละอารมณ์นะขัดใจแล้วมันเก็บอยู่ในใจปุ๊บเนี่ยขืนไปยุ่งกับคนมากๆเข้าเราเครียดตายเลย งั้นจะทำงานปกครองคนบริหารคนหมู่มากได้ต้องมีจาคะ เช็คตัวเองเรื่องนี้ให้ดี ข้อที่ห้า เรื่องของปัญญา เอออันนี้เป็นการนำเอาความรู้ความสามารถทั้งหมดมาใช้จริงแล้วตอนสุตตะเป็นแง่ความรู้นะ เป็นการรับเข้ามาปัญญาการเอาความรู้มาย่อย แล้วก็ออกไปสู่ภาคปฏิบัติคือการใช้ความรู้ใช้ความสามารถทั้งหมดจริงๆทำให้เกิดเป็นผลิตผลขึ้นมา ให้สำเร็จเรามีแค่ไหน แล้วข้อที่หกคือปฏิภาณ ปัญญาเป็นลักษณะเป็นแบบลองรัน ระยะยาวแต่ว่าปฏิภาณคือเจอปัญหาปั๊บสามารถมีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเรามีแค่ไหน หกด้านนี้เช็คให้ดีเข้าใจรู้จักตัวเองดีพัฒนาปรับปรุงให้ก้าวหน้าเรื่อยๆนั่นแหละ คือการ ปรับตัวเราเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง แล้วเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าดูแง่นี้เราจะพบว่า four self ที่ว่าเนี่ย self ข้อที่สี่ที่ว่าเป็น self evaluation ประเมินตัวเองจริงของพระพุทธเจ้าท่านประเมินทั้งหกข้อเลยนะก็คือ four self มีแค่ครึ่งเดียวที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ เท่านั้นเอง หนึ่ง สอง สามแต่ข้อสี่ ห้า หกยังขาดอยู่ถ้าเอาให้ครบหกข้อพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยจะสมบูรณ์ คราวนี้จะมาถึงว่าแล้วทำยังไงเราจะปรับทั้งหกข้อให้เกิดขึ้นตัวเราเองให้ได้นะ อย่างข้อแรกนี่ขอยกตัวอย่างนิดหน่อยถ้าเกิดเอาทั้งหมดเวลาอาจจะไม่พอขอยกตัวอย่างบางข้อก็แล้วกัน ข้อแรกเรื่องของศรัทธาคือการรู้ว่าจริงๆแล้วเราเองอยากจะทำอะไร งานที่เราถนัดคืออะไรที่เรารักจริงๆคืออะไรเนี่ย บางท่าน สี่สิบ ห้าสิบ แล้วเนี่ยรู้สึกว่า จะให้ไปเปลี่ยนงานใหม่ตอนนี้คงจะไม่ทันแล้วล่ะแต่ว่ารู้จักตัวเองไว้ไม่เสียหลายหรอกโดยเฉพาะถ้าเรามีลูกมีหลานนะหรือมีลูกศิษย์เนี่ยช่วยสอนเขาด้วย มีหลักง่ายๆอย่างนี้ว่า ลูกเราแม้กระทั่งอยู่ประถมก็ตามสอนให้ลูกเริ่มคิดแล้วลูกอยากจะเป็นอะไรโตขึ้นเนี่ย เด็กๆอาจจะยังเห่อเช่นว่าตอนนั้นกำลังเห่อบอลอาจจะอยากจะเป็นนักฟุตบอล อาชีพบางทีเห่อดาราอยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักขับรถแข่งเขาอยากจะเป็นอะไรเอาเลยให้เขาเขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางคนไม่ไปดูหนังมาโอ้โหทนายเรื่องนี้เก่งจังเลยอยากเป็นทนายเอาเขียนไปเลย ห้าข้อ แล้วถ้าเกิดสามารถทำได้คือเขียนเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงอยากจะเป็นอย่างนั้น เขียนเท่าที่เขาสามารถเขียนได้เป็นเด็กก็เขียนแบบเด็กก็ไม่เป็นไรมันโก้ดีหรือมันยังไงอะไรได้ดีเขียนไปเถอะ พอขึ้นแล้วก็มาปรับดูอาจจะว่าสามเดือนหกเดือนมันก็มาปรับใหม่ทีปรับใหม่ทีพอขึ้นมัธยมต้นมาเขียนใหม่ พอถึงม.ปลายจะต้องเลือกจริงๆแล้วประเมินถี่ขึ้นก็ได้ม.สี่กับสองเดือนครั้งม.ห้าเอาเดือนละครั้งเลยก็ได้ ถ้าเขาคิดอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะ จัดอันดับหนึ่ง สาม สี่ ห้า สาม ห้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพอเริ่มโตขึ้นดาราไม่สนใจแล้วนักฟุตบอลไม่สนใจแล้วเริ่มคิดถึงอาชีพจริงๆแล้วเนี่ย แล้วพอคิดไตร่ตรองสำรวจตัวเองอยู่เรื่อยๆเงี้ยให้เชื่อเถอะว่า ก่อนจะเอนทรานเนี่ยเขาตอบตัวเองได้ว่าจริงๆตัวเองอยากจะเป็นอะไรจริงๆคนทั่วไปไม่รู้จักตัวเองเพราะไม่ค่อยได้หยุดคิดพิจารณาถามตัวเองจริงๆ ไปเรื่อยๆตามกระแส ถ้าเราสอนให้เขาเองรู้จักไตร่ตรองขบคิดพิจารณาสำรวจตัวเองจริงๆ เชื่อเถอะเขาจะรู้จักตัวเอง ในเรื่องของวินัยเหมือนกันเอาเลยเรื่องของวินัยในเรื่องเวลาเป็นเรื่องหัวใจหลักเนี่ย เวลาความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบฝึกให้เขา ทำให้เขาแล้วเขาจะจัดสรรเวลาตัวเองได้แล้วจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาตัวเองได้ไม่ตามใจตัวเอง อันนี้เป็นต้น ฝึกให้รู้จักจาคะเอารู้จักพัฒนาเสียสละคนอื่นเขานะต่างๆเอาให้ไปแบ่งปันกันไปแล้วก็อย่าไปติดอะไรมากคนเราก็อย่างนี้แหละเราเองยังขัดใจตัวเองเลยคนอื่นยังไงกันนักหนาเนี่ยเออ ยิ่งรู้จักที่นั่งสมาธิด้วยใจยิ่งคลายเนี่ยโตขึ้นจะเป็นคนที่บริหารตัวเองได้แล้วปกครองคนอื่นได้ด้วย ปัญญาความรู้ความสามารถต้องมาจากว่าไม่ใช่เรียนอย่างเดียว แต่ต้องลงภาคปฏิบัติจริงด้วย ฝึกให้ทำงานแต่ยังเล็ก รักลูกแต่อย่าโอลูก งานบ้านช่วยทำแบ่งงานให้ต้องรับผิดชอบนะทำนะทำดีมีรางวัล มีการให้คุณให้โทษเป็นตัวกระตุ้นแรงจูงใจเป็นต้นถ้าลูกเราได้ลงภาคปฏิบัติเขาจะเอาความรู้ที่มีออกมาใช้ในเชิงทำงานจริงๆได้ แล้วอนาคตก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ